อาพึ่งบุญ สวัสดีค่ะ ไม่เอาลูก วันนี้มาชมสวนผักเรา เพราะว่าเพิ่งลง เพิ่งปลูกนะจ๊ะวันนี้ หัวกะหว่านในผักค่ะพี่น้อง บ่รู้สิแตกขึ้นมามื้อใดนะคะ เพิ่งหว่านในผักได้วันหนึ่งนะคะ เพิ่งหว่านได้มื้อเดียวค่ะพี่น้อง จะเริ่มปลูกผักแล้วนะคะ ก็สิมีสลัด หว่านสลัดไว้นะคะ กล้าสลัดไว้ ผักชี ผักชีลาว ชีไทย ขึ้นฉ่าย ซื้ออันขึ้นฉ่ายฝรั่งมาลองปลูกนำ มันสิขึ้นบ่บุค่ะพี่น้อง แม่นหยังอาพึ่งบุญ อุ้ย อันนี้อันขวดผักดีๆ เด้นี่ แต่ว่าซุมื้อย้านแล้วล่ะ เฮาหายก็อยากอันนั้นอยู่ อันเอากะหล่ำมาลงค่ะพี่น้อง มื้อนั้นปลูกกะหล่ำเนาะ ปลูกแล้วฝนตกบัดทีนี้ ตายหมดเลยกะหล่ำ เอากะหล่ำมาลงในกระถางตายหมดแล้วจ้า ไม่ได้แล้ว อาพึ่งบุญ อาพึ่งบุญ หนูอย่าไปทำนะลูก อาพึ่งบุญอย่าไปทำนะคะ เนี่ยค่ะ เปื่อยลงหมดแล้วกะหล่ำ บ่เป็นหยังดอก จั่งจะปลูกใหม่ ตอนนี้ก็เลยกล้าแต่ในผักค่ะ หว่านเอานะคะทุกคน จะค่อยๆ ปลูก เดี๋ยวสิไปซื้ออันต้นบักเขือมาปลูกในอันนั้นอยู่ ในกระสอบนะคะ เพราะว่าเราลองปลูกในกระสอบดู ปีนี้ว่าสิลองปลูกในกระถางในกระสอบเอา สิบ่เฮ็ดอันนั้นค่ะพี่น้อง ปีนี้บ่ทันได้ลงมาเฮ็ดสวนปานใดนี่ค่ะ ลองใส่ในกระสอบเบิ่ง แต่ว่าอันบักพริกใส่หั่น สีเหี่ยวๆ ลงแล้วจักสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ ถ้ายังไงก็ค่อยว่ากันจ้ะ อ่ะ คุณหนูพึ่งบุญ อาเปาไปไหนลูก หืม เปาไปไหนอะ เปาเปาไปไหน อั่งเปาไปไหนฮะ ไม่เอา ไม่เอา อะไร ขึ้นบ้านไป เร็วๆ ไป ขึ้นบ้านกัน อาเปาไปไหนวันนี้ วันนี้ลมหนาวมาแล้วค่ะ ลมหนาวมาแล้ว ทุ่งนาก็เกี่ยวข้าวหมดแล้วตอนนี้ ทุ่งนาก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว อาเปาเปาอยู่บนบ้านไม่ไปไหนใช่ไหม ใช่ไหมอาเปาเปา อาเปาเปาอยู่บ้าน ไม่ไปไหนเลยใช่ไหมคุณเปาเปา คุณหนูอาเปา ไปเล่นไหนมานั่นหืม วันนี้พี่หลิวไม่อยู่นะ วันนี้พี่หลิวไปทานข้าวกับเพื่อนๆ วันนี้อยู่แต่พี่ไผ่นะจ๊ะ คุณหนูพึ่งบุญ อันนั้นดีคักดอก ไปค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมาก ลมวอยวอย ลมวอยวอย แต่ยังว่าท่านได้หนาวปานใดเนาะ ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ วันนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน มาทักทายกันค่ะ บายบายค่ะ อาเปา อาพึ่งบุญ บายบายแล้ว อาเปาเปา เอ้ย อาพึ่งบุญไม่เอาลูก ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ